วันก่อนครับจากร้าน Hobby Lobby นะครับ ผมก็ ไปช้อปปิ้งแล้วก็ได้ของเจ๋งมาอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือล้อยาง ยี่ห้อ Greenlight นะครับ Dually Drivers อันนี้เราจะมีล้อยางมา 4 ชุด พร้อมกับแกนล้อ แล้วถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเนี่ยเราก็สามารถเอาล้อเนี่ยไปใส่รถได้ ผมก็เลยซื้อมานะครับ ลองดูครับ ทั้งล้อยางนะครับ ทั้งลายบนยางแล้วก็ทั้งตัวแม็กเนี่ยเป็น คนละลายกันนะครับสำหรับล้อทั้ง 4 ชุดนั้น แต่ว่าประเด็นปัญหาคือไม่มีอุปกรณ์ครับ ไม่รู้จะทำไงดีนะครับ มีแต่รถนะครับ แต่ว่า ไม่มีสว่านนะครับ จะเอาไปใส่ M2 คันที่เปลี่ยนยางรอบที่แล้วเนี่ยก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นยางสำหรับรถกระบะครับชุดนี้ ผมก็เลยเตรียมรถไว้ก่อนนะครับ กะว่าถ้าเราหาอุปกรณ์ได้ครบทั้งหมดเนี่ย ผมก็จะมาเปลี่ยนยางของรถคันนี้นะครับ Chevy Silverado นะครับ รถกระบะจาก Chevy เนี่ยนะครับ สวยนะครับ สีส้มแล้วก็เป็นสไตล์ 4 wheel drive นะครับ ก็จะมีการแต่งรถเป็นรถสไตล์ 4 wheel drive แต่ว่าล้อเป็นล้อพลาสติก เนื่องจากมันมาจาก Hot Wheels แพ็คฟ้าธรรมดา คราวนี้ผมก็เลยว่าถ้าเราเปลี่ยนยางล้อคันนี้ได้เนี่ย มันก็จะออกมาเจ๋งทีเดียว จู่ๆวันหนึ่งครับ คุณลุงแถวบ้านนะครับ เขาบอกว่าให้มาช่วยซ่อมเก้าอี้หน่อย แล้วเขาก็ให้ยืมสว่านมา แล้วเขาไม่ทวงอีกเลยครับ ผมก็เลยขอยืมสว่านคันนี้มาโมรถหน่อยนะครับ เราได้สว่านมาแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะ เจาะ หมุดใต้ท้องรถนะครับ ให้มันทะลุไป แต่ว่าเจาะแบบนี้ไม่ได้นะครับ เจาะไม่เข้านะครับ ต้องไปเจาะ บนโต๊ะดีๆนะครับ แล้วก็หาเศษผ้ามารองไว้ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วแบบนี้ จริงๆแล้วต้องขอขอบคุณช่องมานนท์ Channel นะครับ เพราะว่า ความรู้ที่ได้เนี่ยสำหรับการโมรถก็ได้จากช่องมานนท์มาเยอะนะครับ แล้วก็สามารถทำเองได้แบบนี้นะครับ ใครสนใจสามารถตามไปดูติดตามได้นะครับ คราวนี้พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเหลือหมุดตรงนี้นะครับ เราก็จะ เจาะรูต่อนะครับ เพราะว่าผมกะว่าผมจะใส่น็อตยึดให้รถมันติดอยู่กับตัวฐานนะครับ แล้วก็ถ้าอยากเปลี่ยนวันหลังเราก็สามารถขันน็อตนะครับ แล้วก็เปลี่ยนได้โดยสะดวกเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เจาะ 2 จุดนะครับ ก็เช่นเดียวกันเจาะอย่างนี้ไม่เข้านะครับ ต้องไปเจาะบนโต๊ะนะครับ พอทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ ก็ได้เวลาเปลี่ยนล้อนะครับ ลาก่อนเจ้าล้อพลาสติกนะครับ เดี๋ยวรอรับล้อใหม่ที่เป็นล้อยางนะครับ โอ้โห มันจะดูสวยขึ้นมากเลย แล้วก็คีบนะครับ ใช้ forceps หนีบออกมาก่อนนะครับ งัดออกมาก่อน เนี่ยนะครับ แล้วก็ล้อหน้านะครับ จริงแล้วเนี่ยที่อเมริกาเนี่ยเขาก็มีคนโมรถแบบนี้นะครับ เปลี่ยนล้อจากล้อพลาสติกเป็นล้อยาง แล้วเขาเอาไปขายต่อนะครับ ราคาดีเลยผมเคยไปที่ Playday นะครับ Collectible เขาเอารถแบบเนี้ยที่เขาเอาล้อยางมาบิวเนี่ย แล้วก็ขายที 12 เหรียญนะครับ ต่อคัน จากรถแพ็คฟ้าธรรมดานะครับ พอเปลี่ยนเป็นล้อยาง ขายได้ราคาขึ้นมาเลยครับ คราวนี้นะครับเราก็บิวต่อนะครับ อันนี้เป็นล้อของรถกระบะ เขาจะทำพิเศษก็คือล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ยมันคนละไซส์กัน ข้างหลังเนี่ยจะเหมือนมียาง2เส้นมาประกบนะครับ ส่วนข้างหน้าเนี่ยจะเป็นยางเส้นเดียว นะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะโชว์ให้ดูกันอีกทีหนึ่งครับ คราวนี้ก็ถึงเวลาหาน็อตนะครับ เขาก็จะขายเป็นตัวนะครับ ตัวละกี่เซนก็ว่าไป เราก็เลือกน็อตที่ไซส์มันถูกต้องนะครับ แล้วผมก็เอาไปบิวต่อนะครับ เนี่ยนะครับน็อตที่ได้เราก็จะขันเข้าไปในตัวรถนะครับ แล้วก็จากสุดท้ายเป็นแบบนี้ครับ เปลี่ยนยางแล้วนะครับ ดูดีขึ้นมากเลย เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบก่อนเปลี่ยนกับหลังเปลี่ยนให้ดูนะครับ ก่อนเปลี่ยนนี่ก็จะเป็นล้อพลาสติกธรรมดานะครับ อันนี้ก่อนเปลี่ยนครับ พอเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ เป็นล้อยางนะครับ ดูมีราคาขึ้นมามากเลยครับ อันนี้ก็เป็นล้อยางของ Greenlight นะครับ ราคา 7 เหรียญ ประมาณ 210 บาทนะครับ ได้มาทั้งหมด 4 ชุดนะครับ 8 คู่ ก็เหลืออีก 3 คู่นะครับ เดี๋ยวจะไปหารถเปลี่ยนอีกครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่อง Zunggag ให้ด้วยนะครับ หรือว่าใน Facebook นะครับ เรามีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters นะครับ ไปกดไลค์กดติดตามกันได้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ